สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาของเรานะคะกำลังเป็นไวรัลที่ประเทศจีนค่ะเขาก็มีคนจีนบอกว่าแข็งแรงมาก เท่มาก
ชาวจีนบางคนเนี่ยถึงกับบอกว่าอยากจะให้พระราชินีอยู่ที่จีนต่อเลยนะคะ
คลิปนี้ไอ้ก็เลยแบบอยากจะให้ทุกคนได้เห็นไปด้วยกัน คืออยากจะพามาดูคอมเมนต์หลังจากที่ทั้งสองพระองค์เนี่ยบินกลับมาที่ประเทศไทยนะคะ ในฝั่งของประเทศจีนเนี่ยหลาย ๆ แพลตฟอร์มนะคะ ก็พูดถึงทั้งสองพระองค์ว่าเท่แข็งแรง แล้วก็ยังมีพระจริยวัตรที่งดงาม รวมไปถึงเขาไม่ได้ดูแค่ว่าในช่วงที่ทั้งสองพระองค์เนี่ยเสด็จไปจีนเป็นยังไงนะคะเขาย้อนกลับไปดูเลยว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองพระองค์ทำอะไรบ้าง ไปถึงคลิปที่บินไปภูฏานด้วยกันนะคะ แล้วก็ขับเครื่องบินเองอะไรเงี้ย แล้วก็มีคนจีนบอกว่าแข็งแรงมาก เท่มาก
และนี่ก็เป็นคลิปที่คนจีนเนี่ยเขาไปขุดกันขึ้นมานะคะ เป็นคลิปที่ในหลวงและพระราชินีทรงขับเครื่องบินพระที่นั่งกลับประเทศไทยหลังจากที่เสด็จไปภูฏานค่ะ สนามบินนี้นะเขาบอกว่าเป็นการ landing ที่ยากที่สุดอันดับ 2 ของโลกด้วยนะคะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือมีคนไปรื้อดูนะคะว่าพระองค์ท่านเนี่ยเล่นกีฬาอะไร ก็มีคอมเมนต์ที่พูดถึงตอนที่ท่านเนี่ยไปแข่งฮอกกี้ด้วยนะคะ ซึ่งไงก็รู้สึกว่าโหเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับการทูตครั้งนี้ของประเทศไทยแล้วก็ประเทศจีน ทางฝั่งจีนเนี่ยก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ อย่างช่วงที่ทางพระราชาของเราเนี่ยเดินลงบันไดก็จะเห็นว่ามีแบบทหารนะคะคอยดูแลแล้วก็สังเกตทุกย่างก้าวเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลย แล้วคนจีนก็ชื่นชมพระราชาพระราชินีของเรามากๆเลยนะคะ ก็อยากให้คนไทยได้ดูกันด้วย แล้วก็ถือว่าคลิปนี้นะคะเป็นการเก็บประวัติศาสตร์ของประเทศไทยอีกบทหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าทั้งสองพระองค์เนี่ยถือว่าเป็นกษัตริย์องค์แรกของประเทศไทยด้วยซ้ำที่ไปทำการทูตประเทศจีนจริงจังแบบนี้นะคะ มาดูคลิปกันค่ะ
นี่นะคะก็เป็นชุดที่ชาวจีนเนี่ยชื่นชมมากๆว่าคุมโทนได้ดี รองเท้าส้นสูงนั่นสุดยอดไปเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนี้เป็นสื่อจากประเทศจีนนะคะ อย่างรูปนี้นะคะก็มีคนบอกว่าทรงพระเท่มากๆเลยนะคะ เหมือนดูซีรีส์เกาหลี อันนี้ก็เป็นฝั่งของคนไทยที่ไปชื่นชมกันนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดแชร์ไปนะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับไอซ์ TathichaTrader ด้วยนะคะ